หาด300ยอดประจวบคีรีขันธ์ทะเลรอบกรุงเทพสุดจีนนิวงาม หาด300ยอดอยู่ในโซน300ยอดเพื่อ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเป็นชายหาดที่มีความสวยงามอย่างมากเพราะมีหาดทรายขาวและท้องทะเลสีคราม สามารถมองเห็นเกาะเล็กเกาะใหญ่ต่างได้ทั่วเลยครอบครัวไหนชอบเล่นในทะเลก็สามารถแวะมาจิ้มได้เลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถเล่นได้ทั้งนั้น ด้วยความที่บริเวณนี้เป็นหาดที่มีน้ำทะเลตื้นๆอีกทั้งยังมีบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบสงบเลยเหมาะมากๆที่จะนั่งเล่นพักผ่อนชิลๆริมทะเลเพื่อจะมาแจ้ภาพสวยๆของวิวทะเลก็ได้ทั้งนั้นเลยส่วนใครที่อยากมาออกกำลังกายก็สามารถมาขี่จักรยานเลียบหาดเพนเพนได้ด้วยส่วนใครที่อยากไปดูปะการังสามารถเช่าเรือหางยาวออกไปเที่ยวได้ โดยหาด300ยอดนั้นจะมีความยาวประมาณ 7 กิโลเมตร และมีทิวสนขึ้นเรียงรายตามแนวหาดมองเห็นทั้งเกาะนมสาวเกาะโคนเกาะละวินแตะเกาะระวังนอกจากนี้ก็ยังมีทั้งร้านอาหารที่พักสวยๆรีสอร์ทมากมายเรียกได้ว่าไม่ต้องไปไหนไกลจบพบที่นี้ได้เลยเป็นบรรยากาศยามงามของการเที่ยวทะเลที่น่าไปเยือนมากจริงๆการเดินทางด้วยจากกรุงเทพไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยแหลนมีระยะทางประมาณ 284 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง 30 นาทีเรือเดินเรือไฟ จากกรุงเทพขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงหรือสถานีบางซื่อและเลือกลงที่สถานีหัวหินหรือสถานีประจวบคีรีขันธ์ได้ตามความสะดวกใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงโดยสามารถตรวจสอบข้อมูลเวลาเดินรถและค่าโดยสารได้ที่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยหาด300ยอดหรือ หาดนนสาว ตั้งอยู่ตรงเขาแดงเป็นหาดเงียบสงบมีทัศนียภาพสวยงาม ร่มรื่นด้วยทิวสนทะเล นาทะเลตื้นสามารถเล่นและได้ที่นี่เป็นชายหาดที่เต็มไปด้วยทิวสนทะเลร่มรื่นและนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำในบริเวณนี้ได้เนื่องจากสภาพในทะเลค่อนข้างตื้นหาดนมสาวจึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดเยี่ยมของชาวประจวบและชมวิวลุ่มเกาะต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงทั้งเกาะนมสาวเกาะโคเกาะละวินเกาะระวางส่วนใครที่อยากพบเรือดูปะการังสามารถเช่าเรือหางยาวพาออกไปชมความงามของโลกใต้ทะเลนับเป็นการเก็บเกี่ยวความสุขครบทุกรสชาติของหาดนมสาวอย่างแท้จริงหาดนี้มีนานของหาดนมสาวและเกาะตารางนั้นเล่าสืบต่อกันมาว่ามีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ อ่าวน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีอยู่ด้วยกันสามคน คือ ผู้เป็นพ่อชื่อตาม่องล่าย ภรรยาชื่อนางรำพึง และลูกสาว ชื่อว่านางอำนวย ว่ากันว่านางอำนวยนั้นเป็นหญิงงามยิ่งนัก และเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย ความงามของสาวอำนวยเลื่องลือถึงเมืองเพชรบุรี เจ้าลาย ผู้เป็นบุตรชายของเจ้าเมืองเพชรบุรีเองก็ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางเช่นเดียวกัน จึงปลอมตัวเป็นชาวประมงมาเพื่อพบสาวอำนวย แล้วเกิดรักใคร่กัน จึงได้สู่ขอแต่งงานกับสาวอำนวย โดยสู่ขอกับนางรำพึงผู้เป็นแม่ นางรำพึงก็ยกให้เจ้าลายโดยไม่บอกตาม่องล่าย แต่เดียวกัน ตาม่องล่ายได้ออกเรือหาปลาอยู่แถวแถวอ่าวบางสะพาน และพบกับกองเรือพ่อค้าขายของกรุงจีน จึงชักชวนกันมาเที่ยวที่บ้านของตน พอลูกชายเจ้ากรุงจีนได้นางอำนวยก็เกิดชอบนางทันที แล้วสู่ขอนางกับตาม่องล่ายเช่นกัน ซึ่งเขาก็ยกนางอำนวยให้โดยที่ไม่บอกนางรำพึง พอถึงวันแต่งงานขบวนขันหมากของเจ้าลายและกองเรือสำเภาของลูกชายเจ้ากรุงจีนยกมาถึงบ้านตาม่องล่ายในเวลาเดียวกัน แล้วก็เกิดเรื่องราวใหญ่โต เพราะทั้งตาม่องล่ายและนางรำพึง ต่างฝ่ายต่างต้องการลูกเขยคนละคน เมื่อตกลงกันไม่ได้ก็เกิดการทะเลาะกัน นางรำพึงสู้ไม่ได้วิ่งหนีและเสียชีวิตในที่สุด กลายเป็นเขาแม่รำพึงนอนที่ท่าเต่าแม่รำพึง ตั้งแต่วันนั้นมา พอเมียตายตาม่องล่ายเลยคลุ้มคลั่งจับร่างนางอำนวยฉีกออกเป็นสองซีก ซีกหนึ่งให้เจ้าลายยกลายเป็นเกาะนมสาว ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อีกซีกโยนลูกชายเจ้ากรุงจีนยกลายเป็นเกาะนมสาว ที่จังหวัดเพชรบุรี เปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เกาะนมสาวเป็นเกาะเล็กๆ กลมๆ คล้ายนมสาว อยู่หาดสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บนเกาะมีศาลเจ้าแม่นมสาวที่ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาสร้างไว้ และลือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเรื่องความรัก การงาน การทำมาหากิน มักประสบผลสำเร็จ สายมูไม่ควรพลาดครับทุกคน เกาะนมสาวอยู่ภายนอกฝั่ง บริเวณสุดหาดสามร้อยยอดทางด้านทิศใต้ อยู่ตรงกับศูนย์ป้องกันภัย เขต 4 ช่วงเวลาณรงค์สามารถเดินข้ามไปที่เกาะได้เลย แต่ปกติมาที่ริมหาดตรงข้ามเกาะ ก็จะมีเรือพาข้ามไป ติดต่อเรือแถวนั้นบริการเรือเที่ยวประมาณ 400-500 บาท ตรงจุดนี้ในระหว่างเช้าถึงกลางวันก็จะมีร้านกาแฟ ร้านขายของกินกุ๊กกิ๊กมาตั้งบริการ มีเสียงดังชิว ลมลื่นจะเห็นป้ายเช็คอินชัดเจน ไม่มีหลงครับทุกคน